มิตรภาพเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดา หรือแม้กระทั่งดาราคนบันเทิง แม้จะทำงานอยู่คนละช่องหรืออยู่กันคนละค่าย แต่บอกเลยว่าในวงการบันเทิงก็มีคู่เพื่อนซี้ต่างช่องให้เราได้เห็นกันอยู่หลายคู่ ซึ่งวันนี้ทาง 108 Story ได้รวม 10 คู่ดาราเพื่อนซี้ข้ามช่องที่สนิทกันมากมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ไปชมกันเลยครับว่าจะมีคู่ไหนกันบ้าง มาเริ่มกันที่คู่เพื่อนซี้ต่างช่องอย่างสาวยิปโซ อริย์กันตา และนางเอกสาวเต้ยจรินทร์พร ซึ่งสาวยิปโซนั้นเธอเป็นนักแสดงอิสระ ส่วนสาวเต้ยนั้นเธอเป็นนักแสดงสังกัดทางช่อง 3 นั่นเองครับ มาต่อกันที่คู่เพื่อนซี้ต่างช่องอย่างนางเอกสาวมินพีชญา และนักร้องสาวแก้มวิชญาณี ซึ่งสาวมินนั้นเธอเป็นนักแสดงในสังกัดทางช่อง7สี ส่วนสาวแก้มนั้นเธอเป็นนักร้องในสังกัดค่าย GMM Grammy แต่ทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนซี้ที่สนิทกันมากนั่นเองครับ มาที่คู่เพื่อนซี้ต่างช่องอย่างนางเอกสาวมุกวรนิษฐ์และนางเอกสาวณิชาณัฏฐณิชา คู่เพื่อนซี้นางเอกต่างช่องเพราะสาวมุกนั้นเธอเป็นนักแสดงในสังกัด GMMTV ส่วนสาวณิชานั้นเธอเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 นั่นเองครับ ไปต่อกันที่คู่เพื่อนซี้ของวงการอย่างสาวเมย์เฟื่องอารมย์และนางเอกสาวซุปตาอย่างอั้มพัชราภา คู่เพื่อนซี้ที่ผ่านเรื่องราวดราม่ามาอย่างมากมายมาด้วยกันจนนับไม่ถ้วน และทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ในสังกัดเดียวกัน แต่ก็สนิทสนมกันมากที่สุดเลยครับคุณผู้ชม ถัดมาต่อกันที่คู่เพื่อนซี้ต่างค่ายอย่างพี่เต๋าสมชายและพี่มอสปฏิภาณ ซึ่งพี่เต๋านั้นเป็นนักร้องในสังกัดค่าย RS ส่วนพี่มอสนั้นเป็นนักร้องในสังกัดค่ายแกรมมี่ อีกหนึ่งคู่เพื่อนสนิทที่นับว่าสนิทกันมากๆ ถึงแม้ทั้งคู่จะอยู่คนละค่ายก็ตาม ถัดมาที่คู่พระเอกเพื่อนซี้ต่างช่องอย่างพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ พระเอกหนุ่มสุดหล่อที่สังกัดทางช่อง 3 และพระเอกหนุ่มธันวาสุริยจักร พระเอกหนุ่มที่สังกัดทางช่อง 7 คู่เพื่อนซี้ที่สนิทกันมากๆอีกหนึ่งคู่นั่นเองครับ มาต่อกันที่คู่เพื่อนซี้ต่างค่ายอย่างรัศมีแข นักแสดงสังกัด GMM Grammy และลูกเกดเมทินี ซึ่งคุณลูกเกดนั้นเธอเป็นนักแสดงอิสระอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ต่างค่ายที่สนิทกันมากๆนั่นเองครับ ต่อกันที่คู่พระเอกเพื่อนซี้ต่างช่องอย่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และพระเอกหนุ่มเคนภูภูมิ ซึ่งแน่นอนว่าหนุ่มเวียร์นั้นเป็นนักแสดงที่สังกัดทางช่อง 7 ส่วนหนุ่มเคนนั้นอดีตเคยเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 แต่ปัจจุบันหนุ่มเคนนั้นผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระไปแล้วนั่นเองครับ ถัดมาต่อกันที่คู่นางเอกเพื่อนซี้อย่างสาวเบลล่าราณี และนางเอกสาวโมมนชนกสำหรับคู่นี้เขาก็เป็นเพื่อนซี้กันมานานหลายสิบปี ตั้งแต่ครั้งที่สาวโมนั้นยังอยู่สังกัด Exact จนปัจจุบันสาวโมก็ได้ย้ายมาอยู่ในสังกัดเดียวกับสาวเบลล่านั่นก็คือทางช่อง 3 ด้วยกันนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่คู่นางเอกเพื่อนซี้อย่างสาวใหม่ดาวิกา และนางเอกสาวมิ้นต์ชาลิดาสำหรับสองสาวต่างสไตล์อย่างสาวมิ้นต์ชาลิดาและสาวใหม่ดาวิกา คู่นี้ถึงแม้จะอยู่กันคนละช่อง แต่ความสนิทสนมของทั้งคู่นั้นก็จัดว่าเป็นเพื่อนซี้ที่สนิทสนมกันมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ